G-View Advice ASRock King IT Network Xshot สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ OverclockZone นะฮะ วันนี้อิงจะมารีวิวการ์ดจอนะครับ จากทาง ASUS ตัวนี้ GeForce GTX 1050 Ti นะครับ Expedition นะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าตัวนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เพราะว่าทางช่องเราอาจจะยังไม่เคยรีวิวตัวซีรีส์นี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้มา 2 ตัว ไม่ว่าจะเป็นตัว 1050 Ti กับตัว 1050 นะครับ ถ้าเป็น 1050 ธรรมดาก็เตรียมดูทางฝั่งของบทความนะครับ แต่หลักๆแล้วธีม pattern ต่างๆ ก็จะคล้ายๆกันนะครับเอาเป็นว่าจะมียังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า bundle ที่ได้มาหลักๆตามกล่องก็จะมีอยู่แค่ 3 อย่างนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดจออีกตัวหนึ่งเลย อันแรกก็จะเป็น DVD Bundle ในนี้ก็จะมี GPU Tweak Tool ซึ่งก็คือเรียกง่ายๆ พวกโปรแกรมที่เอาไว้ overclock การ์ดจอปรับโหมดอะไรต่างๆ ตัวนี้มีมาให้ Driver ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ รวมไปถึง GeForce Experience แต่ผมแนะนำว่าไปโหลดบนเว็บจะดีกว่า เพราะได้เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาผลิตมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ Speed Setup ค่อนข้างละเอียดพอตัวเอาเป็นว่าถ้าไม่รู้ว่าอะไรเสียตรงไหนยังไง ดูอันนี้เลย ส่วนนี้จะเป็นโค้ดเอาไว้ redeem ของ World of Warship นะฮะ เดี๋ยวต่อมาไปดูการ์ดดีกว่า ตัวการ์ดของ Series Expedition ตัวนี้นะครับ ก็จะเน้นธีมสีดำกับสีแดงนะ เห็นไหมฮะ ตัวการ์ดกินพื้นที่เต็ม 2 สล็อตเลยนะครับ โดยที่ฝาครอบเนี่ย ก็จะเป็นฝาครอบพลาสติกนะครับ ตรงนี้จะเป็น texture เงาๆ ส่วนนี้จะเป็นพลาสติกด้านธรรมดานะครับ ดูแล้วก็แข็งแรงดีนะครับ แต่ก็อีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่า การ์ดตัวนี้เป็นการ์ดที่ไม่ต้องการต่อไฟเพิ่ม แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีวาล์วพื้นที่มา คงจะเป็นเพราะว่าผลิตล็อตเดียวนะครับ ก็ใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดนะครับ ส่วน backplate ก็ไม่ได้มีมาให้แต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดระดับค่อนข้างไปทาง entry level หน่อยนะครับสำหรับ 1050 Ti หลายคนน่าจะทราบกันอยู่ละ ด้านหน้านะครับ อย่างที่เห็นเลย ก็จะมี ปิดมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีช่องโบตรงนี้นะฮะให้เห็นตัว heatsink ด้านล่างครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะฮะ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ DVI นะครับ แล้วก็ HDMI กับ DisplayPort นะครับ เรียกง่ายๆว่าตัวนี้ต่อได้สูงสุดที่ 3 จอนั่นเอง ตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามีวอยแปะมาที่หัวน็อตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแกะ sink ก็อาจจะทำให้มีปัญหากับการรับประกันได้ แต่เราไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้เราเป็นของ test ก็จะทำการแกะให้ดูครับ เมื่อเราแกะ sink ออกมานะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าแยกออกมาเป็น 3 ส่วนนะฮะ อันแรกเลยเราแกะ 4 น็อตตรงนี้ แล้วก็ต้องแกะน็อตตามฝาครอบตรงนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เรียกง่ายๆ มันจะยึดตัวนี้กับ PCB ของการ์ดด้วยนะครับ แยกกันเป็น 3 ส่วน ตัวพัดลมจะอยู่กับฝาครอบพลาสติก ซึ่งพัดลมอันนี้จะเป็นแบบ Dual Ball Bearing นะครับทำให้มีอายุการใช้งานมากขึ้น 2 เท่านะครับ ทาง ASUS เคลมมา ซึ่ง Dual Ball Bearing นี้ก็ทำให้รอบมันก็ต่างๆ มันลื่นกว่า มีแรงเสียดทานน้อยกว่าด้วยนะครับ เสียงก็จะเงียบกว่า ส่วนนี้จะเป็นตัว sink อลูมิเนียมนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นเลย ฟินจะอยู่ด้านนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะสัมผัสกับตัวกระดอง GPU โดยตรง ลมสามารถเป่าผ่านได้ตามช่องพวกนี้เลยนะครับ ด้วยดีตัวนี้จะไม่มี heat pipe มาให้แต่อย่างใดนะครับ ก็เรียกได้ว่าพัดลมเป่าอัดเท่านั้น ส่วนตรงกลางนะครับ PCB อันนี้ยังคงใช้ SAP อยู่นะครับ หรือว่า Super Alloy Power นะครับทำให้ตัวนี้มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวกว่าการ์ดจอทั่วไป ใช้อุปกรณ์ภาคจ่ายไฟต่างๆ ที่มีคุณภาพสูงกว่าการ์ดจอทั่วไปนะครับ ตามมาตรฐานของแบรนด์ ASUS อยู่แล้วนะฮะ ส่วนทางด้านเม็ดแรมจะเป็นของทาง Samsung ทั้งหมดมีมาให้ 4 เม็ดนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นขนาด4 กิก เดี๋ยวลองประกอบกับแล้วไปดูผล test กันดีกว่า มาดู GPU Z กันนะครับสำหรับ 1050 Ti ตัวนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าขึ้นถูกต้องทุกอย่างมันจะเป็น Sub Vendor จากทาง ASUS นะฮะวิ่ง 3.0 x16 นะครับ Shader หรือว่า CUDA Core อยู่ที่ 768 หรือว่านะ Unified Unit นะครับ DX Support 12 นะฮะ Memory Type จะเป็น GDDR5 จากทาง Samsung 128 บิตขนาด4 กิกที่มี bandwidth 112.1 นะครับหลักๆตัวนี้ที่มันต่างกับ 1050 ก็อย่างแรกก็คือตัว mem นี่แหละฮะ mem ที่มันมีมามากกว่าเท่าตัวนะฮะ Driver 375.63 เป็นตัวเสถียร stable ล่าสุดณเวลานี้นะครับ เพราะว่า Windows 10 เขาโหลด auto อยู่แล้ว GPU clock อยู่ที่ 1291 Boost ที่ 1392 และ Mem อยู่ที่ 1752 ครับทางด้าน SLI ตัวนี้ก็อย่างที่หลายคนทราบว่าไม่ support นะฮะ 3D Mark Fire Strike จะเป็น benchmark ที่เราใช้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น resolution 1090 คูณ 1080 ซึ่งก็เหมาะกับ segment ของการ์ดตัวนี้ เดี๋ยวดูคะแนนกันดีกว่าครับ คะแนนของ Fire Strike นะครับอยู่ที่ 6,365 นะครับ โดยเฉลี่ย 1050 Ti เนี่ยจะสูงกว่า 1050 ธรรมดาอยู่ประมาณ 1,000 คะแนนบวกลบครับ มาดูเกม GTA 5 กันนะครับ อันนี้ DX11 นะฮะ เรา test แบบ 1920 คูณ 1080 ซึ่งก็เป็น segment ของการ์ดจอรุ่นนี้นะครับ เล่น 1080 กัน ลบรอยหยักปิดทั้งหมดนะฮะ นี่ส่วน detail อื่นๆ Very High กับ Ultra สุดหมดเลยนะครับ เรื่อง Video Memory เนี่ยก็จะกินไป 2,490 นะครับ จากทั้งหมด4 กิกก็เรียกได้ว่ายังเหลือๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราดูกันดีกว่า เริ่มมาที่เฟรม 80 กว่านะครับ เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะฮะ ทะลุ VSync ไปไกลนะครับ VSync เกมนี้อยู่ที่ 60 ฮะ ฉากต่อมายืนพื้นประมาณ VSync นะครับ ราคาไม่แพงแต่ว่าประสิทธิภาพเหนือกว่าเครื่องคอนโซลเยอะฮะ ฉากฝนตกถึงแม้ว่าจะมี particle พอสมควรก็ยังยืนพื้นได้เกิน 60 อยู่ อันนี้นะครับ 80 กว่าเลยนะฮะ ตอน transition มีเฟรมร่วงไหม ก็มีร่วงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างนิ่งอยู่ ฉากน้ำนะครับ particle เยอะสุดฉากนี้ มีลงไป 40 กว่าเฟรมบ้างนะครับ เพราะว่าลองดูน้ำสิว่ามันนวลขนาดไหนนะครับ เราปรับ detail สุดทุกอย่าง ยืนพื้นอยู่ประมาณ 50 กว่าถึง 60 นะฮะ พอขับเครื่องบินจะอยู่ที่ประมาณ 70 กว่า เฟรมตรงนี้เฉลี่ยแล้วสูงกว่า 1050 ธรรมดาอยู่ 10-20 เฟรมฮะ ลื่นๆเลยนะครับ แต่ว่าจอ 60 เฮิร์ตซ์เรียกได้ว่ายังเอาอยู่ฮะ90 กว่าเลยนะฮะ สบายๆครับสำหรับ 1080 การจราจรในเมืองซึ่งเป็นฉากที่เราเล่นบ่อยที่สุดนะครับ ฉากนี้ก็จะอยู่ที่ยืนพื้นเหนือ VSync เกิน 20 เฟรม ดูรถชนกันเฟรมร่วงไหม มีลงมาแตะ 50 นะฮะ ดูฉากระเบิดดีกว่า อ๋อร่วงไม่เท่าไหร่นะครับ ยังถือว่านิ่งอยู่ฮะ ตัวนี้การ์ดไม่ต้องต่อไฟด้วยทำได้อย่างนี้เจ๋งเลย มาดู benchmark สำหรับ DirectX 12 กันนะครับ อันนี้ 1050 Ti นะฮะ โดยที่ค่า setting ต่างๆ เราจะปรับไว้ที่ resolution 1920 คูณ 1080 กับค่า setting ที่ standard นะฮะ ก็สูงกว่า low 1 ระดับนะครับ ผมมองว่าอันนี้จะทำให้เฟรมเราดูดีที่สุดละนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้สักกี่เฟรม เฟรมรวมออกมานะครับอยู่ที่ประมาณ 45 นะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าเล่นสบายๆกับเกม Ashes of the Singularity ที่กินสเปคมหาโหดอยู่เลยนะฮะ มาดูอุณหภูมิกันนะครับ ตอนนี้เราพัดลมไม่หมุนทั้ง 2 ตัวเลยนะฮะออกจากเกมที่เรา test เมื่อกี้มาประมาณ 10 นาทีละนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 46 องศาเซลเซียสนะครับ อย่าลืมว่า 0 RPM นะฮะ ตัวนี้ถ้าไม่มี load ไม่มีอุณหภูมิถึงระดับหนึ่งพัดลมก็จะไม่หมุน เดี๋ยวจะลอง full load ดูนะครับว่าจะขึ้นไปสักกี่องศา full load ขึ้นมานะครับ ตรงนี้โดดขึ้นมาที่ 55 เลยนะฮะ 56ก็ยังไม่หมุนนะครับ จะหมุนเท่าไหร่ 60 หมุนไหม 57 58 มาละ 2%นะฮะ แต่ยังไม่สตาร์ทนะ รอบยังไม่มานะฮะ 59 จริงด้วยนะครับ 60 ค่อยๆ หมุนแบบเอื่อยๆนะฮะ หมุนๆ ติดๆ นะครับ 61 มาแล้ว 700 รอบ 600 รอบ แล้วก็หยุด ติดแล้วก็หยุดติดแล้วก็หยุดนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะติดค้างจริงๆสักกี่องศา นี่63 ติดยาวไหม 63 ติดตลอดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 300 กว่ารอบเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ขึ้นมา 400 500เนี่ยมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สัก 15 ทีดีกว่า แล้วกลับมาดูอีกที อุณหภูมิขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 68 กับ 69 องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้เรา full load ทิ้งไว้ประมาณเกือบ 15 นาทีละนะครับ จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณนี้แหละ ซึ่งรอบพัดลมยังไม่ถึง1,000รอบนะครับ อยู่แค่ 28%เท่านั้นนะฮะเราสามารถปรับให้สูงกว่านี้ได้ แต่ว่าก็เรื่องเสียงอันนี้อาจจะดังกว่านี้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ นั่งห่างกับ test bed อยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับ แต่ก็ อย่าลืมว่าอันนี้เราวางบน test bed เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เคสจริงอุณหภูมิอาจจะร้อนกว่านี้สักประมาณ 5-10 องศาก็ได้นะครับหลังจากทำการ full load ไว้นานๆ แต่อันนี้ก็ถือว่ายังคุมอยู่น่าประทับใจฮะ มาดูการบริโภคพลังงานบ้างนะครับ System ของเรา System เดิมนะฮะ เป็น i5 6600K กับ Mainboard Z170 ของ MSI นะฮะ SSD 1 ลูกแล้วก็มีการ์ดจอตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า Full Load จะไปเท่าไหร่ ตอนนี้ Idle นะฮะ ซึ่งก็พัดลมก็ติดผัดกับหยุดนะครับ ยังไม่ถึง 60 วัตต์นะฮะ ถือว่าโอเคอยู่ แต่เดี๋ยวเรา Full Load เฉพาะการ์ดจอนะครับ อันนี้ โดดขึ้นมาที่ประมาณ 120 กว่าวัตต์ไม่ถึง 130 นะ 129 ตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดระดับ 2 พัดลมก็ตามนะฮะ แต่ก็เรียกได้ว่าทำการบริโภคพลังงานได้ดีเลยฮะ สำหรับ ASUS GTX 1050 Ti จาก Series Expedition ตัวนี้นะครับผมมองว่าเป็นการ์ดที่คุ้มค่าเลยนะไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพของเขาที่สามารถเล่น 1080p ได้สบายๆ ยืนพื้นเหนือ VSync นะครับอย่างที่เห็นเลยในเกม แล้วก็เกม Ashes of the Singularity DX12 ก็ยังสามารถทำเฟรมมาได้ค่อนข้างดีนะครับเรื่องเสียงตัวนี้บอกได้เลยว่าเงียบมากเพราะว่ารอบพัดลมเขาเริ่มติดที่ 60 องศานะครับแล้วก็จะติดเต็มที่ที่ประมาณ 63 องศาเซลเซียสนะครับเรียกได้ว่าหมุนหมุนหยุดหยุดหมุนหมุนหยุดหยุดจนไปถึง 63 แล้วค่อยหมุนแบบติดยาวๆ แต่รอบการทำงานยังคงไม่ถึงพันนะครับทำให้เสียงนี้ไม่ได้ยินเลยนะครับแต่อาจจะเห็นว่ามันมีไปแตะแบบอุณหภูมิสูงนิดนึงไม่ต้องกลัวเพราะว่ารอบพัดลมเขาต่ำจริง เราสามารถปรับเพิ่มได้อีกนะครับลองเอาไปเล่นๆกันดูนะครับว่าเหมาะสมที่เท่าไหร่ว่าคุณรับได้ที่ระดับเสียงเท่าไหร่นะครับแต่ค่า default ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้แล้ว ถ้าเราไม่ overclock อะไรอุณหภูมิแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับราคาของเขาอยู่ที่ 6,290 บาทนะครับก็ลองเทียบกันดูว่าถ้าคุณซื้อเครื่องคอนโซลประกอบอะไรต่างๆนะครับประสิทธิภาพคงจะไม่ได้เท่าซื้อการ์ดจอตัวนี้ แล้วก็ PC ระดับประมาณ mid end อะไรอย่างนี้แล้วกันนะฮะยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยนะครับที่จะส่งการ์ดจอรุ่นนี้มาให้อิงได้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ